เจอกันคลิปนี้ยามบ่ายนะครับ จุดตัดรถไฟ ทางด้านใต้บ้านคูบัวนะครับ รถเร็วที่ 171 นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกกำลังจะวิ่งผ่านนะครับ วันนี้วิ่ง ออกราชบุรีมาตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ ทำเวลาได้ดีมากเลยนะครับ มาถึงบ้านคูบัว 15:17 น.นะครับ QSY 5212 นะครับ ดูโล่งๆนะครับ ไม่ค่อย ผู้โดยสารไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ตอนนี้อากาศกำลังร้อนเลยนะครับ ใครนั่ง ฝั่งขวามือนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ได้เวลานะครับ เมื่อกี้ ขบวน251จอด รอทางนะครับ ที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้ทำเวลาดีนะครับ มาตรงเวลานะครับ ออก 15.36 นะครับ วันนี้ทั้ง171กับ251นี่ วิ่งตรงเวลากันเลยนะครับ ได้ยินเสียงหวีดเหมือนจะเป็น GEA นะครับ ก็นานๆจะเห็นทีนะครับส่วนใหญ่251จะใช้อัลสตอมนะครับ โอ้โหเร่งเครื่องมาเลยนะครับ4530นะครับ มาชมกันต่ออีกหนึ่งขบวนนะครับ ปิดท้ายกันในคลิปนี้นะครับ ธรรมดาที่254ครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ช้าอยู่ประมาณ30กว่านะครับ16:08นะครับตอนนี้นะครับ มาแล้วครับโอ้วิ่งไวเลยนะครับ โอ้ โอ้โหวิ่งไวมากเลยครับ <laughs> โอ้ เอาสตอม4308นะครับ ไม่รู้ผมมองผิดหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจากกันไปก่อนนะครับห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาถ่ายรถไฟ ให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ